ค่ะ
แต่วันนี้ค่ะก็มีข่าวสารที่น่าสนใจมากมายโดยเฉพาะข่าวแรกวันนี้เขาตั้งข้อสังเกตกันว่าทำไมคนเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์กันเยอะจังเลยช่วงนี้นะคะ
อืม อืม เป็นหมื่นๆคนต่อวันเลย
ก็เลย ใช่เลยมีคำถามว่าเอ๊ะหรือว่ามีมาเฟีย
อา
เข้าไปที่พื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะยืนยันนะคะว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ไม่มีผู้มีอิทธิพลหรือว่ามาเฟียในพื้นที่อย่างแน่นอนนะคะส่วนการตั้งด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง ยี่สิบสาม โรงพักเป็นการปฏิบัติงานตามปกติค่ะเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนและคุมเข้มเรื่องของยาเสพติดค่ะ ที่ห้องประชุมฟ้าแดดสงยางศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามผู้มีอิทธิพลระดับจังหวัดครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายธนพัฒน์ ณ ระนองรองผู้ว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์รองผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้แทนอัยการจังหวัดผู้แทนผู้บังคับการตำรวจผู้แทนจังหวัดปลัดจังหวัดหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนายอำเภอทั้ง สิบแปด อำเภอหัวหน้าส่วนราชการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร ยี่สิบสาม แห่งและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมนะคะซึ่งทางนายพดุงศักดิ์อิ่มเอิบค่ะปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์รายงานต่อที่ประชุมนะคะว่าจังหวัดกาฬสินธุ์มีรายชื่อบุคคลที่ต้องเฝ้าระวังจำนวน สิบ รายค่ะแบ่งเป็นประเภทสีเหลืองเนี่ยห้าราย แล้วก็ประเภทสีแดงนะคะห้ารายซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะเป็นนายทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบและเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ
อืม ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้กล่าวว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้เชิญคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามผู้มีอิทธิพลระดับจังหวัดมาร่วมประชุมกันเพื่อรับทราบและก็พิจารณาในเรื่องข่าวสารของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
มีสื่อมวลชนนะคะนำเสนอข่าวว่าในพื้นที่กาฬสินธุ์มีมาเฟียมีบุคคลแปลกหน้าต่างถิ่นเข้ามาในพื้นที่เยอะมากเลยค่ะเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ยืนยันตรงกันนะคะว่าจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยไม่มีผู้มีอิทธิพลหรือมาเฟียในพื้นที่อย่างแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องของที่ช่วงนี้มีการตั้งจุดตรวจตั้งด่านเยอะนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง ยี่สิบสาม โรงพักก็ยืนยันว่าเป็นการตั้งจุดตรวจเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยทั่วไปไม่มีกรณีที่ไปเอื้อไปดูแลมาเฟียในพื้นที่แต่อย่างใดค่ะ
ส่วนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ขณะนี้มีประชาชนเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะสาเหตุค่ะก็เพราะว่าเพื่อมากราบไหว้หลวงปู่ศิลาพระเกจิชื่อดังค่ะซึ่งแต่ละวันนะคะก็จะมีพุทธศาสนิกชนหลั่งไหลมาจากจังหวัดต่างๆนับหมื่นคนแต่ว่าเรื่องมาเฟียเนี่ยยืนยันแน่นอนว่าไม่มีนะคะเพราะว่าจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดที่สงบร่มเย็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะน่ารักเป็นกันเองให้ความร่วมมือในการพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอย่างดีค่ะเราไปฟังเสียงท่านผู้ว่าจังหวัดกาฬสินธุ์กันค่ะ
อืม ค่ะ
ฉบับหนึ่งนะครับที่ มีการลงข่าวสารว่าในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั้นมี มาเฟีย มีบุคคลแปลกหน้าต่างถิ่นเข้ามา ในพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับ ผมเองก็เลยเชิญคณะกรรมการมาประชุมเพื่อที่จะ รับทราบสอบถามนะครับซึ่งคณะกรรมการก็มีทั้งในภาคของหัวหน้าส่วนราชการ
คนทำไมตั้งแบบ
ในภาคของ ท่านผู้บังคับการนะครับในส่วนของนายอำเภอ
นั่ง
นั่ง
ทุกอำเภอและ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทั้ง ยี่สิบสาม สภ.นะครับวันนี้เราประคุยคุยกันโดยนำข่าวสารที่ปรากฏในสื่อมวลชน นะครับมา แสดงให้เห็นนะครับแล้วก็สอบถาม ทั้ง สิบแปด อำเภอทั้งในส่วนของท่านนายอำเภอในส่วนของท่านผู้กำกับ นะครับทุกคนยืนยัน เห็นพ้องต้องกันว่าในส่วนของจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นเราไม่ได้มีผู้มีอิทธิพลหรือมาเฟีย เข้ามาในพื้นที่แต่อย่างใด นะครับซึ่ง
มาเฟียอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะส่วนการที่อาจจะเห็นพี่ๆตำรวจเนี่ยมาตั้งด่านไปพื้นที่ตรงนี้ตรงนั้นเยอะหน่อยเนี่ยช่วงนี้รัฐบาลสั่งคุมเข้มเรื่องของยาเสพติด
อืม ใช่ ค่ะนี่แหละค่ะอืมก็เลยเป็นที่มานะคะว่าเลยด่านเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม